มีปลาได้ ปลาหรือปลาช่อน สวัสดีครับผม มาแล้วครับ ทำการนี่ วันนี้มากับน้องไข่ต้มนะครับ กับหมาน้อยนะครับ เฮาสิไปหาปลากันครับ ด้วยการยกสะดุ้งนะครับ ยกยอบ้านเฮานี่แหละครับ ไปพี่น้อง ไปนำกัน หมานบ่หมานกะสายแล้วครับมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวเผื่อมันถืกน้ำใหม่ เผื่อปลามันออก แล้วก็เลยสิออกไปเบิ่งครับ ไปครับ ไปนำกัน เฮ้ยพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปยกยอ เฮาไปแวะเบิ่งป่าเห็ดจักคราวก่อนครับ มีบ่ ไป ไข่ต้มเร็วๆ ลูกมา เผื่อเห็ดมันออกครับ ฝนตก แดดมันฮ้อนๆ สิ แต่เก่ามันออก จักสิยังบ่ยัง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน บอกครับว่าเป็นหยัง เฮาก็ไปยกยอคือเก่า มาเบิ่งหม่องมันเคยออกครับ ก่อนเฮาสิไปหาปลา เฮาก็เลยมาแวะเบิ่ง เผื่อมันออก มันออกบ่ ฝนตกมาเรียงกัน 3-4 มื้อ แล้วก็มันมาเพิ่งจะมาหยุด 2 มื้อ เห็นแดดออก เผื่อมันมาลักออก นี่บ่ ท่านเห็น นี่พี่น้อง โอ้ มันออกจน แต่ว่าคนบ่ได้มาเบิ่ง ออกอยู่ จนว่าเฒ่า มันเฒ่าครับ โอ้ อยู่หลายมื้อบ่ได้มาเบิ่ง คิดว่าเน่า นี่ก็เน่าครับ เอาไว้แต่ให้มันเฮ็ดเชื้อซะ นี่ก็เน่า มันเน่า บ่มีผู้ใดมาเบิ่ง มันเน่าครับ มันออกบ่หลาย แต่มันออก มันบาน มันจนว่ามันเน่า บ่มีผู้มาเบิ่ง นี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เตะมัน โอ้น อ๋อ ฝนมันทิ้งช่วงครับ ก็เลยบ่ได้มาเบิ่งเนาะ โอ้ มันเฒ่าครับ มันออกหลาย มันเฒ่า มาหน่อยก็ได้ มีอีกบ่ มันเฒ่า มาบ่ทันมัน โอ้ จนเฒ่าพี่น้องเลย มันเฒ่า ถืกฝนเปียแล้วครับ เอาไว้แต่เฮ็ดเชื้อ คิดว่ามันสิออก พี่น้อง อันนี้ก็เน่า นี่ครับ อันนี้เห็ด แต่ว่าเน่านี่ โอ้โห เอาแต่เฮ็ดเชื้อครับ เน่า จีเกยกิน ถืกฝน แต่เสียดายเนาะ มาบ่ทันครับ ครับผม ก็กราบสวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหนองแล้ว มื้อนี้คนบ่หลายครับ บ่มีคน นี่หรือว่ายังบ่ทันมาเนาะ ครับ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วครับ เดี๋ยวก็สิกางยอลงนะครับ ยอที่เฮาเอามามื้อนี้ก็เป็นตา 5 เซนกับ 6 เซน 8 ศอกนะครับ มา จั่งถ้าไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้เฮาสิยกปลาได้บ่นะครับ แต่เบิ่งตามสายตาแล้วก็บ่ค่อยขึ้นนะครับ น้ำมันหลายครับ น้ำมันหลายกว่าเก่าเลย น้ำบักหลายเลย ครับ น้ำบักหลาย อันนี้แห แหเฮาเอามาใหม่ครับ นี่ สั่งมาใหม่ก็ลอยเอามาหว่านลองเบิ่งนะครับ แห 4 เซนครับ 4 เซนเคิ่ง บักรวมๆ โป่งนี่ 4 เซนเคิ่ง 4.5 ครับ ลงไปแล้ว เดี๋ยวก็สิกางคันครับ พู้นแหละ เดี๋ยวนี่ยกไปทางนี้นะครับ เลาะชายฝั่งไปคือเก่านี่แหละครับ พอกลางน้ำมันเลิกมันไปบ่ได้ ย่างนำชายฝั่ง แต่สังเกตว่าน้ำมันหลายกว่าเก่านะครับ ฝนมันตกครับ ช่วง 3-4 มื้อมา ฝนมันตก มากับหมาน้อยเก่าพุ้น ลงเล่นน้ำแล้ว กวนปลายแล้วเพิ่น เอ้า เดี๋ยวขอตัวกางคันกันครับ นี่คัน 5 เซน 6 เซนนะครับ ยาว 8 ศอก มา ต้องถ้ามาลุ้นนำกันเบิ่งนะ กางคันจะเข้ากันครับ นะครับ ยอเฮากางเรียบร้อยแล้ว 5 เซนครับ นี่ 5 เซนได้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ยกเลาะนำชายฝั่งไปนี่แหละ ไปนำครับ เอามา เอาสิยกมัน โอ้ น้ำลึกครับมื้อนี้ น้ำขึ้นหลาย สิได้บ่น้อ น้ำขึ้นหลายแท้ ฮะ สบายเลยเรา มันต้ม ถาม ยกยอใส่กันนี่ น้ำหลายครับ โอ้ เบิ่งพี่น้อง เลยแอวขึ้นมาพุ้นครับ ขนาดอยู่ตลิ่งนี่ครับ ปกติมันแค่หัวเข่า เพราะว่ามันนี่เป็นเทลงไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันนี่เป็นเทลงไปจังซี่ครับ อยู่พุ้น มันลึก น้ำมันขึ้นหลาย ปกติคันเฮามันสิโก่งขึ้นมาจังซี่ อันนี้มันแปะน้ำเลยครับนี่ มันน้ำมันลึก ตัว สองตัว มาแล้ว มาแล้วต้ม นี่เข้ามาแล้ว สำบายครับ เทเลย มาแล้ว สำบายปานหมา โอ้ย นอนอาบแดดเพิ่น คัก <laughs> นอนอาบแดด โอ้ยเนาะ สำบายคักคุณ อู้ น้ำเลิกแฮงพี่น้องเอ้ย แทบสิบ่มีแฮงยกเลย น้ำมันเลิกหลาย เฮาก็บ่ยกบ่ได้ ลำบาก มา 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 ขึ้นนี่ลูก มา อึ๊บ นั่งอยู่นี่แหละ น้ำครับ สบายครับ เทลงเลย นี่ก็สำบายปานหมา อยู่นำบ้าน ฮะ อยู่นำแม่ก็บ่อยู่ นอนนี่ มาไงนี่ ต้มตัวเลย ต้มตัวเลยลูก เอาไปเจ้า ตัวมัน ตัวนี้ ปลานิล โอ้ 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 นี่ไงครับ สบาย กี่ตัว โอ้โห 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 โอ้ย ใหญ่ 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 โอ้ย มานี่ มานี่ โอ้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตรงตาเขา โอ้ย มา มา ครับ อ๋อ มีไข่ ไข่นก รังนกครับ อ่ะ เก็บแล้วพี่น้อง พอแล้ว พออยู่พอกินแล้ว เมือบ้านครับบัดนี้ เดี๋ยวนี่หา เมือบ้านไปเอาปลาไปย่าง ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ไป เมือบ้านครับ โอ้ คัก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  คักคักคักแล้ว เนาะ คักคัก เอาครับ พออยู่พอกิน เมือหาเอาไปย่าง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเมือบ้านเนาะ ครับ ตอนนี้เฮามาฮอดบ้านแล้วครับ ก่อไฟ มื้อนี้เฮาสิปลานิลอบโอ่งครับ ขึ้นก็ก่อไฟแล้ว นี่ปลานิลอบโอ่งนะครับ ปลาเฮา นี่ปลา สดเลย เป็นแม่ใหญ่ๆ จะแม่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง สามตัว ย่างตัว ไป พอแล้วครับ โอ้ สี่ตัวเป็นหม้อ เฮาสิมาหมักเกลือครับ หมักเกลือก่อน รอเป็นย่างครับ ปลานิลอบโอ่ง นี่ครับ ฝาปิด ปลานิลอบโอ่ง เรียบร้อยครับ จะรอเวลาอย่างเดียวครับตอนนี้ ตอนนี้ก็นะครับ นี่ ฟังตัวนี้ ตัวนี้ก็ระบายอากาศนะครับ ฝั่งทางนี้ก็ระบายอากาศครับ ให้ลมอากาศมันเข้าได้ครับ ส่วนบนเขาก็ปิดไว้ อบ ตลบอบอวนอยู่นี่แหละครับ นี่บรรยากาศปลานิลอบโอ่ง หามาได้ก็จังซี่แหละครับ อบโอ่ง บ่ต้มก็ย่าง อบเลยนะครับ บ่ต้องมาเบิ่งมันนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยครับ สุก สุกนอกสุกในเบิดนะครับ